ของผมก็ปีใหม่นะฮะ ก็จริงๆแล้วไม่ได้ไปไหนครับ ก็อยู่กับคุณแม่นะครับทำบุญนะฮะ
เออ
แล้วก็ในอินสตาแกรมของผมเนี่ยก็จะมีการเอ่ออัพเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายครับพี่อ้นพี่วู้ดดี้
อืม
อืมครับ
ครับ
ครับ
ก็จะออกกำลังกายอย่างเดียวแหละฮะเพื่อให้ตัวเองมีกล้ามเนื้อมากขึ้นเพราะว่าไขมันเราออกไปแล้ว
ครับ
สังเกตง่ายๆในแขนผมเนี่ยเริ่มมีกล้ามเนื้อแล้วครับ เพราะว่าเราทานอกไก่ตลอด
เราขอเราขอให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ดีๆผมไม่เคยเห็นไบเซปหรือว่ากล้าม
มันก็
นี่ครับ
แขนของแจ็คจนวันนี้เนี่ยแหละ
มาแล้วครับ
วอดอก็เลื่อมใสมันอีกแล้ว
โอ้โห อะไรนะ
วอดอไม่เห็นภาพที่มันกินพิซซ่าเหรอ
คือ ไม่ใจเย็นๆสิ <laughs> อันนั้นมันเพิ่มเพิ่ม
ไหนดูซิไหนดูซิ
คืออันนี้เล่น หลังแขนหน้าแขนเราเริ่ม
อืม
โอ้ตั้งใจ
เริ่มเริ่มรู้แล้วว่าต้องทำไงให้กล้ามเนื้อ
เฮ้ยแจ็คดีมากใครสอนอ่ะ
ก็พี่เบนซ์ครับผม พี่เบนซ์ครับก็จะคอยดูว่าว่าต้อง
อืม
แจ็คคือไอดอลของพี่ในการออกกำลังกายเลยอ่ะ
ทำท่าอะไรไงบ้าง เนี่ย
สุดยอดว่ะแจ็ค
นี่พี่จะแลบลิ้นทำไม <laughs> เหมือนจะอ้วกกับพี่อ้น
อืมพี่
แจ็คแจ็คแจ็คเดี๋ยวเราบอกคุณผู้ชมทางบ้านสิว่า
ครับ
สมมุติว่าเรา ลดแล้วนะครับไขมัน
ครับ
เริ่มลดลงแล้วไม่มีแล้วเนี่ย เราจะเริ่มเล่นเวทยังไงดี
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าพูดถึงคนอ้วนเลยนะฮะคนอ้วนเนี่ยนะฮะจริง
อืม
ๆ แล้วคือไม่ควรที่จะ cardio เดินอย่างเดียว ควรจะเล่น weight สลับกันไป เพราะว่าหนังคุณจะย้อย ถ้าสมมุติว่าเราเราไม่เล่น
ครับ
weight อย่างเงี้ยกล้ามเนื้อเราจะไม่ตึง
ครับ อืม
เหมือนผมเนี่ยไม่ค่อยเล่น weight ตอนแรก ๆที่ลดนะครับ
ครับ
หนังมันก็เลยย้อยครับผมตอนนี้ผมก็เริ่มหันมาเล่น
ครับ
หนังหน้าท้องหนูเหรอ
weight เพื่อให้ ใช่ครับหนังหน้าท้องมันเลยห้อย
อืม
อ๋ออืม
ครับ ต้องเล่นคู่กันสองอย่าง
จ้ะ
ครับ
คุณเดินบนลู่สี่สิบนาทีนะครับเล่น
ครับ
weight นะครับ อ่าสามสิบนาที
อ่า
แล้วแต่ว่าคุณจะเล่นกี่เซต
ครับ
นะฮะ แล้วแต่ว่าเทรนเนอร์เขาจะคุมอะไรยังไง ก็ผมเชื่อว่า New You Revolution เนี่ยนะครับ
อะไรชั่นนะ
อะไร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 
อะไรอะไร
<coughs> ที่ผมตั้งเป้าเนี่ย New Year
New Year's resolution
New Year Resolution เนี่ย
New You
อย่าล้อดิภาษาอังกฤษไม่ได้
เออ New You ก็ได้ New You ก็ได้อะ
เออ อย่าล้อกำลังมา
อะไร New You New Year
New New Year Revolution เนี่ยนะครับ ผมตั้งเป้าว่า
New
ผมจะมีซิกแพคครับผมปีนี้
อืม
อันนี้ผมเข้าเรื่องเลย
นี่นี่ย้อนกลับไปที่วอร์ดอแป๊บนึงไอ้ที่จะเอาไว้กับไอ้ที่จะเอาออกอะมีอะไรมั่งอะที่คิดในใจอะ
ก็เอาออกนี่ อย่าไปพูดถึงมันเลย
แต่ แต่ผมผมตั้งเป้าอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะ
นะฮะ
ตั้งเป้าอะไร
New New You
New Year's
New Year Revolution เนี่ยนะ
เออ
และอะไร Revolution
ผมตั้งเป้าในปีนี้ ผมจะเป็นพิธีกรคนเดียว ผมตั้งเป้าเลย
ฮะ
ผมจะเอาให้อยู่
ที่
ผมจะ
ที่ไหนที่ไหน
ที่นี่แหละ Woody World Jack World Jack World รายการผม
พี่นี่ ใครไปอนุญาตมันวะ
ผมจะ ไม่ผมตั้งเป้าไว้ ผมคิดไว้พี่ อันนี้เรื่องจริงเลย
เออมีฝันก็ดีพี่ก็ดีใจด้วย
ไม่ได้ไปเลย
เออ ก็ดีนะก็ดีนะก็ดีนะ
พี่ก็ยินดีกับฝันของแจ๊ค
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
เอ่อแจ็คเขาตั้งเป้าว่าปีนี้เขาจะมีซิกแพค
ครับผม
มันต้องเป็นให้มันต้องเกิดขึ้นได้แน่นอน
มันต้องมี